สิบเอ็ด มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ครับกับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช วันนี้เราจะมาพยากรณ์ นะครับถึงดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศีกัน ว่าจะมีเกณฑ์ดวงของท่านใดบ้างนะครับ มีเกณฑ์โชคดี โยกย้ายงาน โยกย้ายถิ่นฐานจาก จาก จากถิ่นฐานเดิมนั่นเอง และที่สำคัญนะครับจะมีใครอกหักรักคุดสมหวังในความรักบ้างในวันนี้ เอาละครับเดี๋ยวเราจะมาพยากรณ์นะครับโดยการใช้ไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศีในวันนี้นั่นเองนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันครับ ราศีแรกครับคือชาวราศีเมษครับ ชาวราศีเมษขึ้นมาเป็นนาคผจญศัตรูครับ ในวันนี้ชาวราศีเมษนะครับยังต้องสู้อดทนฝ่าฟัน นะครับเพราะว่ากำลังจะมีอุปสรรคเข้ามา มีเหตุทำให้ต้องสู้ทำให้ต้องดิ้นรน ทำให้ต้องค้นหา นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีเมษครับสู้ให้สุดเดินให้สุด นะครับและความสำเร็จจะมีเข้ามาสู่คุณนั่นเอง ยังไงวันนี้เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีเมษขอให้โชคดีนะครับ นะครับราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีพฤษภครับ ชาวราศีพฤษภขึ้นมาเป็นนาคมเหสี คำว่านาคมเหสีในวันนี้พี่น้องชาวราศีพฤษภ กำลังจะได้รับความโชคดี ได้หยิบ นะครับหยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตนะครับและที่สำคัญนะ งานหน้าที่การงานกำลังส่งผลเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์อย่างแน่นอน นะครับพี่น้องชาวราศีพฤษภในวันนี้กำลังโชคดีเอาใจช่วยขอให้ท่านโชคดีนะครับ <coughs> ต่อไปครับเป็นชาวราศีเมถุนครับ ชาวราศีเมถุนครับขึ้นมาเป็นนาคเด็ดเดี่ยว หรือว่ากล้าหาญ ในวันนี้นาคเด็ดเดี่ยวหรือว่านาคกล้าหาญในวันนี้ครับชาวราศีเมถุนนะ คุณกำลังจะได้ รับสิ่งที่ดีงามจากการกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจของตนเอง นะครับกล้าลุยกล้าแลก มันจะส่งผลสำเร็จในทันทีนะครับวันนี้พี่น้องชาวราศีเมถุนนะครับสู้ลุยทำให้จริงทำตั้งใจนะครับและจะบังเกิดผลสำเร็จอย่างแน่นอนเอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีเมถุนครับ <coughs> นะครับต่อไปครับในตอนนี้ผมอาจารย์เก้กายะอนันต์ เปิดสายยานแห่งนคราช ผมกำลังใช้ไพ่นะครับ กายะอนันต์ ในการพยากรณ์ ดวงเกณฑ์ทั้งสิบสองราศีในวันนี้นั่นเอง ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่นะครับมีความประสงค์จะดูดวงพยากรณ์ดวงนะครับแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง นะครับ อ่าครับเดี๋ยวเรามาพยากรณ์กันต่อนะครับ ต่อไปครับเป็น นะครับต่อไปเป็น ราศีกรกฎ ราศีกรกฎครับขึ้นมาเป็น นาคนักพรต หรือว่านาคบวช บ่งบอกว่าวันนี้ครับชาวราศีกรกฎนะคุณกำลังจะได้รับความโชคดีจากสติปัญญาของตนเอง นะครับชาวราศีกรกฎในวันนี้มีความเฉลียวฉลาดมีการกล้าคิดกล้าตัดสินใจและมีการหลีกเลี่ยง ภัยอันจะเกิดขึ้นแก่ตัวเองได้อย่างดี นะครับวันนี้พี่น้องชาวราศีกรกฎถือว่าโชคดีเอาใจช่วยขอให้พี่น้องโชคดีนะครับ ครับต่อไปครับเป็นชาวราศีสิงห์ครับชาวราศีสิงห์ขึ้นมาเป็น นาคพ่นพิษ นาคพ่นพิษวันนี้ครับชาวราศีสิงห์นะให้ระมัดระวังการทะเลาะเบาะแว้ง นะครับการพูดจาเจรจา การตกลงกันที่ไม่ลงตัวอันจะเกิดผลเสียต่อคุณนั่นเอง ในวันนี้ชาวราศีสิงห์นะ กำลังจะมีเหตุ นะครับ ทำให้เรารุ่มร้อนใจร้อนมากขึ้น พูดง่ายว่า ด่ามาด่ากลับไม่โกงเลย นะครับเพราะฉะนั้น ยังไงก็เอาใจช่วยใจเย็นๆนะครับมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีอย่างแน่นอน ขอให้พี่น้องชาวราศีสิงห์โชคดีนะครับ นะครับราศีต่อไปครับเป็นชาวราศีกันครับ ชาวราศีกันขึ้นมาเป็นนาคสวรรค์ หรือว่านาคฟ้า ในวันนี้พี่น้องชาวราศีกันคุณกำลังจะได้รับสิ่งที่ดีสวรรค์กำลังประทานพรมาให้คุณ ให้บังเกิดสิ่งที่ดีงาม และที่สำคัญครับชาวราศีกัน กำลังจะมีดวงเกณฑ์ชะตากรรมที่ดีและส่งผลไปในทิศทางที่ดีในตอนนี้ และขอให้พี่น้องชาวราศีกันโชคดีนะครับ เอาละครับในตอนนี้นะครับผมอาจารย์เก้กายะอนันต์เปิดสายยานแห่งนคราช ในตอนนี้ผมกำลังใช้หลักวิชาการนะครับไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ในการทำนายเกณฑ์ดวงชะตากรรมของท่านในวันนี้นั่นเอง ท่านใดที่กำลังรับชมอยู่นะครับมีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงนะครับสามารถ นะครับสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง เอาละครับเดี๋ยวเรามาพยากรณ์ราศีต่อไปกันนะครับ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีตุลครับ ชาวราศีตุลขึ้นมาเป็นนาคหลับไหล หรือว่านิทรา คำว่าหลับไหล หรือว่านิทราในวันนี้พี่น้องชาวราศีตุลครับ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ตามในวันนี้นะครับ สิ่งที่ เรา กำลัง จะทำนั้นยังไม่เกิดผลดี ยังไม่เกิดผลดีครับ เพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างกำลังถูกกดอยู่ มันหลับไหลอ่ะดวงมันหลับไหลอยู่ในวันนี้ นะครับไม่ว่าจะบอกใครทำอะไรยังไงก็ตามไม่มีคนเห็นดีเห็นด้วยอย่างแน่นอน นะครับ ในตอนนี้ก็ขอให้ท่านขอให้ท่านโชคดี นะครับให้ชาวราศี ตุลโชคดีเอาใจช่วยนะครับ นะครับในตอนนี้ครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีพิจิก ชาวราศีพิจิกขึ้นมาเป็นนาคครองบัลลังก์ คำว่านาคครองบัลลังก์ในวันนี้ครับ ชาวราศีพิจิกกำลังจะได้รับสิ่งดีกำลังจะได้รับข่าวดีสิ่งใดที่เคยทำไว้จากอดีตกำลังจะได้กลับคืนมา ส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกโชคดีในวันนี้ คนที่กำลังมีความรักแต่เป็นความรักครั้งเก่ากำลังจะเริ่มครั้งใหม่ นะครับ คนรักเก่ากำลังจะกลับมา ถ้าใครกำลังรอคอยอยู่สุขสมหวังในวันนี้เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีพิจิกครับ ต่อไปครับเป็นชาวราศีมังกรครับ ชาวราศีมังกรขึ้นมาเป็นนาคเล่ห์เหลี่ยม วันนี้นาคเล่ห์เหลี่ยมนะครับให้ระมัดระวังคนมีเล่ห์เหลี่ยมใส่เรานะครับ ไม่ว่าจะด้วยสิ่งใดก็ตามฉลาดหลักแหลมเอาไว้ก่อน รู้เท่าทันคน นะครับอย่าตกเป็นเบี้ยร่างของใคร ยังไงวันนี้เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีธนูขอให้โชคดีนะครับ ในตอนนี้นะครับผมกำลังใช้หลักวิชานะครับของไพ่กายะอนันต์ในการพยากรณ์ ในการทำนายเกณฑ์ดวงชะตากรรมในวันนี้ทั้งสิบสองราศี นะครับท่านใดที่มีความประสงค์นะครับจะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง เอาละครับเรามาพยากรณ์ราศีต่อไปกันครับ ราศีต่อไปเป็นชาวราศีมังกรครับ ชาวราศีมังกรขึ้นมาเป็นนาคถือกำเนิด คำว่านาคถือกำเนิดในตอนนี้ครับ ชาวราศีมังกรนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจได้ถือกำเนิดขึ้นมาแล้วนะครับ ทุกสิ่งกำลังส่งผล ไปในทิศทางที่ดีไปในทิศทางที่สู่ความสำเร็จความเจริญก้าวหน้านั่นเองในวันนี้ ยังไงก็เอาใจช่วยพี่น้องชาวราศีมังกร นะครับเมื่อทุกอย่างเกิดแล้วตั้งจิตตั้งใจทำให้ดีและขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตในเร็วๆนี้เอาใจช่วยครับ ต่อไปเป็นชาว ราศี กุม นะครับชาวราศีกุมครับขึ้นมาเป็นนาคภพครุฑ คำว่านาคภพครุฑในวันนี้ครับพี่น้องชาวราศีกุมนะ คุณจะทำอะไรก็ตามมีคนจ้องจับผิด มีคนจ้องจับผิดนะครับ คอยดูว่าเราเนี่ยจะทำอะไรและนำสิ่งนี้ไปบอกในทิศทางสิ่งที่ไม่ดีนั่นเอง ทิศทางที่ไม่ดีกำลังเกิดขึ้นกับคุณ คนกำลังปัดแข้งปัดขาจ้องเอารัดเอาเปรียบจ้องเอาผิดคุณอยู่นั่นเอง นะครับในวันนี้ คุณ ต้องระมัดระวังเอาใจช่วยขอให้โชคดีครับ นะครับในระดับต่อไปครับเป็นชาวราศีมีนครับ ชาวราศีมีนขึ้นมาเป็นนาคจองจำ ในวันนี้ชาวราศีมีนนะให้ระมัดระวังความวิตกความกังวลความเครียด นะครับอาจจะเกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ นะครับและก็ระมัดระวัง คนสร้างปัญหาเพิ่มขึ้นด้วย นะครับเพราะฉะนั้นในวันนี้พี่น้องชาวราศีมีนนะครับ ตั้งจิตตั้งใจดีและขอให้คุณโชคดีนะครับ ในตอนนี้นะครับผมกำลังใช้หลักวิชาการนะครับแห่งไพ่กายะอนันต์เป็นหลักวิชาของเจ้าปู่องค์พญาศรีอนันตนาคราชในการพยากรณ์ทำนายเกณฑ์ดวงชะตา ทั้งสิบสองราศีในวันนี้นั่นเอง ท่านใดที่มีความประสงค์จะเช็คดวงพยากรณ์ดวงแบบละเอียดสามารถติดต่อเรามาได้เลยนะครับที่กายะอนันต์ทุกช่องทาง และในตอนนี้ฝากติดตามรายการบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอที่สีแดงด้วยนะครับ บ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอที่สีแดงและ TikTok นะครับ จะมีสาระเกี่ยวกับเรื่องราวประสบการณ์เกี่ยวกับพญานาคเนาะและดวงเกณฑ์ชะตากรรมมีบทสวดมนต์อยู่ในนั้นอัดแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับยังไงฝากติดตามรายการบ้านทรัพย์อนันต์สตูดิโอด้วยนะครับสำหรับในวันนี้ขอให้ท่านโชคดีสวัสดีครับ